ก็คลิปนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับการ ดูแลนะครับ การดูแลมันไม่ใช่ว่าการดูแลสิเขาเรียกว่าการป้องกันนะครับ การป้องกันก็คือไอ้มอเตอร์ มีเกียร์ตัวเนี้ยหรือพวกมอเตอร์ mid drive นะครับ ที่มีฝาปิดไอ้ตรง ปลายทุ่นแบบนี้นะ ที่มีน็อตสามารถเปิดได้อะไรพวกนี้นะ ผมแนะนำนะครับ ให้ทำตัวล็อก ตัวทุ่นมอเตอร์กับ ลูกปืนของมันนะครับ เพื่อที่ป้องกันประมาณว่า <coughs> ลูกปืนจะหมุนตาม ทุ่นไม่ทัน แล้วจะทำให้เกิดการเสียดสี แล้วก็ทำให้เกิดการสึกหรอของปลายทุ่นของมอเตอร์นะครับผม <laughs> ทำไมผมถึงต้องทำนะ เพราะว่าไอ้จากโพสต์ที่แล้วที่ลงในเพจ คือเป็นมอเตอร์ตัวสีดำใช่ไหมอันนั้นเป็นมอเตอร์ gen แรกที่ผมเอามาใช้นะครับ แล้วผมไม่รู้ไง ผมก็โอ้โหบิดแบบใช้รถแบบ จัดจ้านเลยอะนึกออกไหม รอบจัดทุกครั้งที่ลงถนนนะ ทำให้เกิดการสึกหรอของ แกนทุ่นกับตัวลูกปืนฝั่งนี้นะครับทำให้แกนทุ่นสึกหรอไปก็ ซ่อมแล้วกึงแล้วกึงอีกก็รำคาญเนาะ ก็เลยซื้อเครื่องใหม่มาก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเราต้องทำตัวล็อกปลาย มอเตอร์ปลายแกนทุ่นมอเตอร์กับให้ติดกับ ลูกปืนนะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดให้ดูกัน นะ อันนี้ก็จะเป็น แนะนำให้กับไอ้น้องที่รับเครื่องไปด้วยนะ ตอนนี้น้องคนที่รับเครื่องไปเขา เอาไปโมใหม่นะ ไปพันมอเตอร์ ไปพันขดลวดใหม่ ได้ถึง 96 โวลต์ 4,000 วัตต์เลย โอ้นับว่า วัตต์สูงมากนะ แค่ 3,000 วัตต์ก็ยังโอ้โหกระโดดและกระโดดอีกนะครับ นี่นะก็มาเปิดให้ดูกันนะครับ นี่ อันนี้คือ ตัวไอ้แกนทุ่นนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือตัวล็อกตัว แกนทุ่นกับ ให้ติดกับมอเตอร์ไอ้ตลับลูกปืนไอ้วงในนะตัวนี้ อะไรนะ ใช้น็อตM5 นี่นะก็ถอดมาให้ดูกันนะครับ ก็จะเห็นไหมนี่ อันนี้คือแกนทุ่นมอเตอร์ แล้วก็ตัวนี้คือลูกปืน เพราะว่าไอ้ตัวทุ่นเนี่ย มันหมุนรอบจัด ก็ จะทำให้ไอ้ตัวลูกปืนตัวเนี้ย วงในตัวเนี้ย มันหมุนตามไม่ทันทำให้เกิดการสึกหรอนะครับ และผมก็ได้แก้ไขปัญหาด้วย กึ่งเหล็กแบบนี้นะ ให้กึ่งเหล็กไอ้วงในเนี่ย ลึกลงไปประมาณสัก2 มิลให้พอดีกับไอ้ตัว ปลายแกนทุ่นตัวนี้นะครับแล้วก็ขอบด้านนอกเนี่ยก็ให้มันขนาดเท่ากันกับไอ้ตัว ลูกปืนตัวในนะครับนี่นะ นี่ ใช้งานได้ดีเลยใช้งานได้ดีมากเลยนะ ก็คือไม่มีปัญหาเรื่องลูกปืนเลยทุกวันเนี้ย นับว่าคุ้มที่ตัดสินใจทำแบบนี้นะ ก็แนะนำนะเพื่อนๆที่ใช้มอเตอร์แบบนี้หรือว่าพวกมิดไดนะครับ ที่สามารถเปิดเข้าถึงตัวปลาย แกนทุ่นตรงนี้นะครับก็ให้ทำแบบนี้นะ นี่ความหนาสัก10 มิลนะครับ นี่นะ ก็ชุบๆน้ำมันหน่อย <laughs> การมันเป็นสนิมตอนที่แรกผมไม่ได้ชุบไงอันนี้ใส่เคลือบน้ำมันไปละ นี่นะ ก็แนะนำนะครับแนะนำ ก็ลองทำกันดูนะผมว่าคุ้มนะ ทำให้ไม่มีปัญหาการดูแลรักษาอะไรเลย การดูแลรักษาไอ้ตัวนี้มอเตอร์ตัวนี้นะตั้งแต่ได้มาอันนี้คือ Gen 2ที่ผมเอามาติดตั้งนะ ก็มี เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแค่นั้นเองนะครับอย่างอื่นไม่ได้ทำอะไรเลยนะแล้วก็เครื่องตัวนี้มันสามารถจมน้ำได้นะครับมันมีซีลยางอยู่แล้วก็ตัวรอบนี้ก็มีประเก็นฝาอยู่นะครับ นี่นะ ตอนนี้ในประเทศไทยนี่มีสักกี่คันเนี่ยผมไม่เห็นแนวร่วมเลยนะสำหรับมอเตอร์ตัวนี้นะ <laughs> พอดีก็อยากมีแนวร่วมนะสำหรับไอ้มอเตอร์ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้มอเตอร์ตัวนี้ก็ทักเข้ามาได้นะครับ